กลับมาที่กรอบเดิมเลยแถวๆ724 กรอบล่างอยู่แถวๆที่ 714 นะคะ กรอบนี้จะทะลุผ่านไปได้หรือเปล่าพูดคุยกันในช่วงนี้กับคุณพงศ์พัฒน์ ค้ำชูจากบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทย คุณแชมป์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เริ่มเห็นการ sideway ออกข้างๆ นานๆนานๆแม้ว่าจะทะลุขึ้นไปได้แต่กลับลงมาใหม่ เราจะยังไม่ไปไหนทั้งสิ้น
<laughs> ครับ
<laughs> ดูจากทรงแบบนี้แล้ว
แต่ตอน
ดูจากทรงแบบนี้แล้ว divergence ที่เราเห็น อันนี้จบหรือยังคะ
ครับคือตอนนี้เราคงไม่ได้ลุ้นเรื่องของ divergence แล้วล่ะนะเพราะว่าตลาดมันเป็นลักษณะของ sideway เราก็ต้องมาโฟกัสแล้วแหละว่า
อืม
ไอ้ sideway เนี่ยมันมีโอกาสจะเบรกฝั่งไหนมากกว่ากันนะครับ
ค่ะ
เราก็เวลาผมจะดูว่าตลาดเนี่ยเวลามัน sideway แล้วมีโอกาสจะเบรกฝั่งไหนมากกว่ากันเนี่ยผมก็พยายามไปดูในตัวของ ไส้ในแหละนะครับว่าตัวของ Market Breadth Indicator เนี่ยตอนนี้หุ้นที่ทำ new high หรือหุ้นที่ทำ new low เนี่ย มันเยอะกว่ากันนะครับ
อืม
เราจะเห็นว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับถึงแม้ SET Index จะออกด้านข้างเนี่ย แต่หุ้นที่ทำ new high ตอนนี้เรามีอยู่ประมาณ 19% นะครับส่วนหุ้นที่ทำ new low เรามีอยู่ 8% ดังนั้นก็แปลว่า หุ้นที่ทำ new high เนี่ยเยอะกว่า new low ประมาณ 11% ดังนั้นไอ้ sideway ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับเราคงให้น้ำหนักว่าด้านบนเนี่ยมีโอกาสที่จะ เบรกขึ้นไปมากกว่านะครับแต่เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเพิ่มเติมนิดนึงว่าทำไมตอนวันศุกร์เนี่ย future เนี่ยมันก็พยายามจะเบรกไปแล้ว
อืม
แต่ทำไม future มันเบรกแล้วมันไปไม่ไหวนะครับเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่า future เนี่ยมันเบรกคนเดียวแล้วเซ็ตมันไม่ได้เบรกตามไปด้วยนะครับอันนี้ผมทำภาพมาเปรียบเทียบจะได้เห็นภาพชัดๆนะครับก็คือ
ค่ะ
กราฟบนเนี่ยคือตัวของ SET Index กราฟล่างเนี่ยคือ SET 50 Index Future นะครับตอนวันศุกร์เนี่ยเราจะเห็นว่าช่วงประมาณ 11 โมงเนี่ย future เนี่ยเบรกแล้วนะครับแต่ตัวของ SET Index เนี่ย มันไม่ยอมผ่านแนวต้านนะครับ
อืม
มันก็เลยไม่ confirm สุดท้าย future เนี่ยมันก็เลยมีการถอยกลับลงมานะครับแต่ตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันจะวิ่งกันสอดคล้องกันมากขึ้นเพราะว่าตอนนี้แนวต้านที่กำลัง test อยู่เนี่ย มัน test ทั้งตัวของ SET Index แล้วก็ test ทั้งภาพของ SET 50 Future เลยดังนั้นถ้าเกิด2อย่างเนี่ยเบรกได้พร้อมกันเนี่ยนะครับผมมองว่าจะเป็นสัญญาณบวกได้ดีกว่าตอนวันศุกร์ที่ผ่านมาครับ
โอ้จริงๆจริงๆถ้าเป็น SET 50 break ก่อนเซ็ตมันควรจะต้องเบรกด้วยถูกไหมคะ เพราะว่ามันเป็นหุ้นที่มี Market Cap ใหญ่
ใช่ครับเวลาเราเห็นมันไม่สอดคล้องกันอย่างเงี้ยมันก็จะพออ่านได้ว่าตอนเบรกวันศุกร์เนี่ย อาจจะไม่ใช่เบรกจริงแล้วถอยมาก่อนนะครับแต่ตอนนี้จะเห็นว่ากำลังเซตเนี่ยกำลังทดสอบใหม่อีกรอบนึงถ้าเกิดรอบเนี้ย SET break เนี่ยแล้ว future เนี่ยเบรกตามขึ้นไปด้วยเนี่ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุด confirm นะครับ
อืม ถ้าอย่างนั้นเนี่ยแนวโน้มถ้า เบรกทั้งคู่ ถ้าเบรกทั้งคู่บนความคาดหวังที่เราเห็นเปอร์เซ็นต์หุ้น new high สูงกว่าเนี่ยค่ะ แนวต้านเราคาดหวังไว้ได้แค่ไหนคะคุณแชมป์
ครับเราก็มาประเมินแนวต้านกันครับว่าถ้าเกิดมัน เบรกไปในตัวของ future เนี่ยในตัวของซีรีส์ U เนี่ยแนวต้านเนี่ยเราจะคาดหวังได้แค่ไหนนะครับก็คือ key สำคัญเนี่ยเราก็จะเห็นแหละว่าก่อนหน้านี้นะครับที่เซ็ตมันจะตัว future จะปรับตัวลงมาเนี่ยมันจะมีแนวต้านอยู่ประมาณนี้นะครับช่วง738นะครับเนี่ยที่มันทดสอบไป 3 4 5 รอบเนี่ยที่มันไม่ผ่านเนี่ยเราก็เลยมองว่าประมาณ738เนี่ยแหละนะครับก็จะเป็นแนวต้านสำหรับ SET 50 Future ในรอบนี้ครับ
ค่ะ แนวต้านอยู่ที่ 738 แต่ว่าตอนนี้ณเวลานี้ยังไม่ break high เดิม high ที่ผ่านไปเมื่อวันศุกร์เราต้องรอเบรกก่อนไหมคะ หรือว่านี่คือการย่อ long ได้
ครับก็จริงเอาไว้ชัดๆผมว่ารอให้มันเบรกก่อนละกันนะครับก็ผ่าน726ขึ้นไปให้ได้นะครับแต่ key สำคัญคือ SET Index ต้องผ่านด้วยนะครับถ้าผ่านแค่อย่างเดียวไม่เอานะครับเดี๋ยวเหมือนศุกร์ที่แล้วครับเราก็ต้องแบบเบรกทั้งคู่ถ้าผ่าน726ขึ้นไปได้เนี่ยนะครับแล้ว SET Index break เนี่ยเราก็ไปมองเป้าหมายที่มัน738ก็ upside ประมาณ12จุดนะครับแล้วใช้ stop loss ตรงไหนดีนะครับ stop loss สมมุติถ้าเกิดมันกลับไปยืน726ได้เนี่ยนะครับเราก็ใช้ stop loss ของเมื่อเช้านี่แหละประมาณ720นะครับเพราะว่าตรงนั้นก็เป็นจุดที่มันย่อมา SMA 20 แล้วมันยืนได้ ไม่หลุดเหมือนกันครับ
คุณแชมป์เซตต้องไปผ่าน 1130 ใช่ไหม
SET Index เนี่ยนะครับ ประมาณนะประมาณ1128ครับประมาณ2829เนี่ยประมาณเนี้ยถ้าเอาชัดๆก็30ก็ได้ครับถ้าผ่านมันขึ้นไปก็ confirm ครับ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวรอให้ภาพ confirm ก่อน เพราะว่าเมื่อกี้นี้คุณแชมป์เปรียบเทียบให้คุณผู้ชมดูเนาะเอาเซตเทียบกับซีรีส์ยู SET ไม่ยอมเบรกแฮะ แต่ U break ไปมันก็เลยทำให้มันเป็น false break ไปเมื่อวันศุกร์นะคะ จะลุ้นต่ออีกนิดนึงนะคะสำหรับตัวของซีรีส์ U มาที่ทองคำบ้างค่ะ
ครับก็ทองคำนะครับปรับตัว ขึ้นมานะครับแต่ผมมองว่าทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นมาแต่มันก็ ยังเสี่ยงอยู่นะครับสัปดาห์ที่แล้วเรามีการเตือนไปหน่อยนึงว่าตัวของราคาทองคำเนี่ยเรากังวลการปรับตัวลงนะครับเพราะว่า
ค่ะ
MACD เนี่ยมันเป็นเชิงลบนะครับแต่โชคดีที่ว่าราคาเนี่ยไม่หลุด up trend นะครับมันก็เลยฟื้นขึ้นมา
ไม่หลุด
แต่การฟื้นขึ้นมาเนี่ยถามว่าเป็นสัญญาณบวกหรือเปล่ามันก็ยังไม่ใช่สัญญาณบวกอยู่ดีเพราะว่า แนวต้านที่มันต้องทะลุเนี่ยไกลมากนะครับ 3,450 คือถ้าเปรียบเทียบกับตัวของ silver เนี่ยจะเห็นภาพชัดเลยว่าตอนนี้ทองคำเนี่ยอ่อนกว่า silver นะครับเดี๋ยวผมทำภาพให้ดูดีกว่าวันนี้เราได้เปรียบเทียบที่มันเป็นคู่ๆกันนะครับอันนี้เป็นทองคำนะครับเดี๋ยวอันล่างเนี่ยเป็นตัวของ silver นะครับ เราจะเห็นว่าตัวทองคำเนี่ยก็ form pattern เป็นสามเหลี่ยมขนาดใหญ่เลยนะครับแต่ตัวของ silver เนี่ย เป็นสามเหลี่ยมเนี่ยจะเป็นสามเหลี่ยมขนาดเล็กกว่า แล้ว silver เนี่ย
เบรกไปแล้ว
เบรกได้นะครับแล้ว silver break เนี่ยแล้วก็ new high นะครับแต่ทองเนี่ยก็ยังไม่เบรกนะครับจะเห็นว่า ช่วงหลังเนี่ยเล่นประมาณนี้ตลอดนะครับก็คือ silver เนี่ยขึ้นได้แรงกว่าราคาทองคำตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นมาเนี่ยนะครับผมเลยมองว่าทองคำเนี่ยค่อนข้างจะ laggard ดังนั้นถ้าคนที่จะเล่นฝั่ง long เนี่ยผมว่าเล่น silver ดีกว่าเพราะ upside ด้านบนเนี่ยมันเปิดมากกว่าส่วนทองคำที่ปรับตัวขึ้นเนี่ยก็ยังมีความเสี่ยงอยู่เพราะว่ายังอยู่ในภายใต้สามเหลี่ยมอยู่แล้วถ้าเกิด silver ไม่ขึ้นแล้วแล้วถอยลงมาจริงๆเนี่ยแล้วถ้าทองคำมันหลุด uptrend อันนี้ก็จบเหมือนกันสำหรับทองคำครับ
ค่ะ silver นี่เป็น all time high แล้วใช่ไหมคะ
Silver เนี่ยถ้าเกิดเอาในปีนี้นะครับก็จะเป็น new high นะครับเพราะว่า silver เปิดปี 2025 เนี่ยมาแถวประมาณใกล้ๆตรง 29 เหรียญนะครับตอนนี้ก็ขึ้นมาประมาณ 38.6 นะครับจะเห็นว่าตอนนี้ช่วงนี้ silver ขึ้นได้ดีกว่าราคาทองคำละนะครับ
ค่ะ
ช่วงไตรมาสแรกเนี่ยเราเห็นว่าทองคำเนี่ยขึ้นได้ดีกว่าแต่ช่วงไตรมาสหลังนี้จะเห็นว่า silver เนี่ย นำอย่างเดียวเลยครับ
แต่พอ silver break ขึ้นมาแบบนี้ปุ๊บแปลว่าข้างบนโล่งไม่มีแนวต้านเลยถูกไหมคะ
ใช่ครับพวก silver พวกบิตคอยอะไรเงี้ยนะครับช่วงนี้เบรกระดับด้านบนเนี่ย
หน้าตาจะคล้ายๆกัน
ครับ
แต่ว่าตัวทองคำที่มันไม่หลุดที่เป็น
กว้างครับ
trend line แนวรับ กับ MACD มันเริ่มจะผงกหัวขึ้นเหมือนกันนะคะคุณแชมป์
อ่า ใช่ครับมันก็เริ่มผงกหัวขึ้นเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดเรามองในภาพรวมเนี่ยนะครับคือสมมติถ้าทองคำมันจะเป็นบวกจริงๆเนี่ยก็ต้องรอทะลุผ่าน 3,450 เลยซึ่งมันค่อนข้างจะไกลมากซึ่งกว่าทองคำจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยผมว่า ถ้ามันขึ้นเนี่ยไอตัวพวก silver เนี่ยคงขึ้นไปได้ไกลกว่านั้นเยอะนะครับก็เลยคิดว่า
อ่า
เราเล่นตัวที่แบบเบรกแล้วเนี่ยชัดๆไปเนี่ยน่าจะง่ายกว่าทองคำช่วงนี้ก็อาจจะเก็บเป็นไม้ตามนะครับช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยเราเห็นว่าทองคำเนี่ยเป็นไม้แรก silver เป็นไม้ตามแต่ว่าครึ่งปี หลังเนี่ยผมคิดว่า silver เนี่ยจะเป็นไม้แรกแล้วทองคำเนี่ยเก็บไว้เป็นไม้ตามดีกว่าครับ
ค่ะดอลลาร์บาทล่ะคะ
ครับสำหรับตัวดอลลาร์บาทนะครับจะเห็นว่าก็ นิ่งๆเลยนะครับไม่ไปไหนแต่ว่าสัปดาห์นี้ต้องจ้องแล้วนะครับเพราะว่าผมว่ามันใกล้มากแล้วที่จะต้องเลือกทิศทางเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย 2-3 อาทิตย์หรือเดือนที่ผ่านมาเห็นว่าดอลลาร์บาทเนี่ย วิ่งแบบกรอบแคบลงมาเรื่อยๆนะครับมันเลยเกิดเป็น pattern สามเหลี่ยมนะครับเป็นลักษณะของdescending triangle
ค่ะ
ดังนั้นเวลาเป็น pattern เนี่ยหลุดฝั่งไหนก็เล่นฝั่งนั้นนะครับถ้าต่ำกว่า 32.2 เนี่ยก็เล่นฝั่งลงแต่ถ้าเกิดขึ้นไปทะลุผ่าน 32.7 เนี่ยก็เล่นฝั่งขึ้นนะครับก็คือรอ follow buy เมื่อหลุดสามเหลี่ยมนะครับแต่ใจผมอยากให้เบรกฝั่งลงมากกว่าเพราะว่าถ้ามันเบรกฝั่งลงเนี่ยเงินบาทเข้ารอบแข็งค่าเนี่ยภาพเซ็ตเนี่ยมันจะได้เบรกขึ้นไปด้านบนด้วยครับ
ค่ะคุณแชมป์แต่ว่า32 32 20มันมีนัยยะมากเลยนะเพราะมันจะเป็นแนวรับใหญ่แล้วก็
ใช่ครับ
MACD มันเริ่มมี divergence นะคะ
ครับก็คือ 32.20 เนี่ยนะครับ คือถ้ามันหลุดไปเนี่ยนะครับคือด้านล่างเนี่ยก็คือโล่งเลยแหละนะครับถ้าเกิดเรามองภาพใหญ่นี้ก็จะเห็นว่า32.20 ตรงนี้หลุดไปก็ข้างล่างโล่งนะครับแต่มันก็มีจุดตินิดนึงก็คือเรื่องของ divergence แหละว่ามันก็เหมือนว่าจะมี MACD เนี่ยที่อาจจะเป็น bullish divergence
อืม
ขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับแต่สุดท้ายผมว่าถ้าเกิดมันหลุดลงมาจริงเนี่ยเดี๋ยว divergence มันจะถูกทำลายเองนะครับหรือถ้าเกิดจะเป็น divergence จริงเนี่ยเราก็ต้องไปเล่นตอนที่มันทะลุผ่านสามเหลี่ยมที่ด้านบนนะครับคือก็กลับไปที่ว่าสุดท้ายราคาเบรกด้านไหนก็เล่นด้านนั้นแหละนะครับ
ค่ะแต่ถ้าเบรก32.20ลงมาด้านล่างอยู่ที่เท่าไหร่คะ จะลงมาที่แถวๆไหน
โอ้ถ้าหลุด32.20เนี่ยคือ
อืม
เราอาจจะเห็นการลงมาแถว31หรือว่ากลับมาแถว30ได้เลยครับ
ค่ะโอ้งานนี้ผู้ส่งออกจะโดนสองเด้งเลยนะคะถ้าลงมาแถวนั้นน่ะ
ใช่ครับช่วงนี้ผู้ส่งออกก็เหนื่อยหน่อยว่าตั้งแต่ต้นปีก็แข็งมาต่อเนื่องนะครับแต่ถ้าเกิด
อืม
ครึ่งปีแรกเราก็ว่าแข็งแล้วแต่ถ้าเกิดครึ่งปีหลังมันหลุดแนวรับยิงตรงนั้นอาจจะเห็นการแข็งเร็วด้วยก็ได้นะครับ
ค่ะอันนี้เป็นภาพรวมนะคะในส่วนของดอลลาร์บาทนะคะคุณแชมป์วันนี้มีตัวของ Single Stock Future ตัวไหนน่าสนใจไหมคะ
ครับก็ผมอาจจะดูตัวใหญ่ที่มีลักษณะของ pattern สามเหลี่ยมนะครับให้ดูเร็วๆแล้วกันว่าตอนนี้สามเหลี่ยมหลายตัวมาก
อืม
EXO เนี่ยก็ฟอร์มเป็น descending นะครับกำลังจะเบรกปตทนะครับเป็น
ค่ะ
descending กำลังจะเบรกนะครับหรือว่าถ้าเป็นตัวของ Gulf เนี่ยเป็น symmetrical แล้วก็กำลังจะเบรก
อืม
ดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าเกิดใครเล่น future เนี่ยดูหุ้นใหญ่3ตัวนี้ไว้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันเบรกฝั่งขึ้นได้ก็จะเป็นการ confirm การปรับตัวขึ้นของ future เหมือนกันครับ
ค่ะเบรกโดยที่เราไม่ต้องรอ MACD ขึ้นมาเหนือศูนย์นะคะ
ไม่ต้องรอครับเอาแค่ราคาเนี่ยเบรกขึ้นมาผมว่าโอเคแล้วครับ
ค่ะได้ค่ะคุณแชมป์วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ